พักไป 2 วัน กลับมาพบกับช่องทีเด็ดบอลนะเอาอยู่เช่นเคย วันนี้มาวิเคราะห์ฟุตบอล1คู่จะเน้นบอลคู่ที่มีโอกาส ชนะได้มากที่สุดกันครับ ก่อนจะไปแนวทางคืนนี้ ขอไปสรุปผลงานหรือสามารถชมคลิปย้อนหลังที่หน้าช่องก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ และผลงานแนวทาง 1-20 คู่เน้นๆ รับได้แบบนี้ทุกวัน เผื่อใครสนใจไปลุยต่อในครอบครัวของน้าเองสามารถติดต่อสอบถามมาได้ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านคลิปนี้ไปได้นะครับน้าเองจะทิ้งข้อมูลไว้ใต้คลิปนี้ สามารถสอบถามได้เลยครับในศึกคืนนี้ เราไปกันที่ยูโรป้าลีกคู่ของซิกม่าโอโลพบมันโม เวลาแข่ง 23:30 น.ตามเวลาไทย พรีวิวบอลสภาพความพร้อมของทั้งสองทีม ครั้งก่อนทีมเยือนไม่ทำให้ผิดหวัง ครั้งนี้โดยเจ้าบ้าน เกมเลกแรกโอโลบุกไปแพ้มันโมมาก่อนถึง 3-0 แมตช์นี้เตรียมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของมันโม ก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์พลิกเกมนั้นเกิดขึ้นได้ยากมากๆ โอกาสจบเสมอก็มีสูงมากๆ แต่ถ้าให้เลือกวัดใจแล้วก็ต้องขอแนะนำว่าอยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างมันโม ดีที่สุดครับ เพราะแข็งแกร่งมากกว่าแถมเกมแรกชนะมาถึง 3 เม็ดอีกด้วย เกมนี้น่าจะมีทีเด็ดบุกมาเชือดเจ้าบ้านได้อีกอย่างแน่นอนนะมองว่าเชียร์ฝั่งทีมเยือนไปดีกว่าครับ สวยแน่นอนงานนี้ลุ้นสนุกแน่นอนเช่นเคยครับ แนวทางวันนี้เช็คให้เรียบร้อย บอลฟันธงมองไปทางมันโมทำได้ดีกว่าครับ ระดับความมั่นใจคู่นี้ 90% ผลบอลที่มองคาดไว้มันโมจะชนะ 0-2 ครับ ส่งท้ายคลิปนี้ ฝากช่องทาง เผื่อมีใครจะติดตามต่อพร้อมทัศนบอลแม่นๆ ฟรีๆ ทุกลีกทั่วโลก มีสถิติบอลเข้าติดต่อกันตลอด 24 ชั่วโมง ดูผลฟุตบอลย้อนหลังได้ตลอด พร้อมสรุปผลบอลและทัศน VIP ได้ตลอดเวลา สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆ กันไปในวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามชมมาจนจบนะครับ ขอบคุณครับ